Why you keeping me waiting?
All I want, me and you, been so long, so long. Why you keeping me waiting?
สวัสดีครับผม อย่างที่เห็นในต้นคลิปนะฮะ จักรยานล้อเล็กนะ วันนี้เราจะมาพูดถึงจักรยานล้อเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะ14 กับ 16 นิ้วนะฮะ นี่ หลายคนหลงไหลนะ ผมก็หลงไหลนะฮะ เนื่องจากว่า ล้อเล็กๆอย่างเงี้ย หนึ่งคือน้ำหนักเบา นะฮะ หนึ่งน้ำหนักเบานะ สองคือพับแล้วสามารถเก็บในรถได้สบายๆ รถเก๋งยิ่งรถเก๋งนะฮะยิ่งคนที่ไม่มีเนื้อที่นะไม่มีรถกระบะมีรถเก๋งเนี่ยสามารถยัดใส่ไปได้ 3-4 คันเลยนะฮะ สบายๆนะ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันที่เห็นต้นคลิปเป็นพวก Dahon นะฮะ Dahon Reno นะ อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะฮะ จะเห็นได้ว่านี่ อย่างรุ่นเนี้ยเรโนเนี่ยเรโนก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ขายดีนะฮะเนี่ย Platinum Ultra Light Six เนี่ย six six นะ Platinum หมายถึงว่า Ultra Light หมายถึงว่าเขาบอกว่า คือ Light six หมายถึงว่าน้ำหนักเบานะฮะ Light คือเบานะ เขาเคลมว่า 6 กิโลนะฮะ 6 กิโลกว่าๆเท่านั้นเอง นี่นะฮะ เนี่ย ยกมือเดียวนะ เนี่ยนะ ทั้งคันนะฮะ 6 กิโลกว่าๆเบากว่าน้ำถังหนึ่งอีกนะ <laughs> นะ น้ำถังหนึ่งไอ้แกลลอนน้ำนะ ถังใหญ่ก็ 15 กิโล ถังกลางๆก็ 7 กิโลนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะฮะ โคตรเบาเลยนี่นะฮะ แล้วก็มีล้อ 16 นะ นี่ล้อ 16 อันนี้เขาบอกว่า Platinum Light Eight 16 เนี่ยล้อมันใหญ่ขึ้นนิดนึงก็ 8 กิโลนะฮะ ประมาณน้ำถังเล็กถังเดียว ถัง cooler เล็กอ่ะ มันมีถังใหญ่นะ ถังใหญ่ 15 โล ผมเคยยกนะแอนเลยนะ อันนี้ 7 โลนะ 8 โล อันนี้ 6 โล คิดดูดิ เบา เบามาก คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองพับให้ดูนะ คือไม่ได้ทำคลิปอย่างนี้มานานแล้ว เดี๋ยวจะพับแบบว่า พับให้ดูว่า อันนี้ก็มี Dahon นะฮะ Dahon เขาก็มีนะเป็ดเคพวก KT นะ ราคาจะสูงกว่าเรโนนะ Dahon เนาะ มันเป็นปกตินะ เป็นแบรนด์ตลาดนะ อันนี้ก็ Dahon นะฮะ Dope Plus อันนี้ 14 นิ้วนะ นะ เสียงเฟืองดังด้วยนะ แก๊กแก๊กแก๊กเนี่ย Dope Plus นะ เบามาก นี่นะ รถอย่างเงี้ยเนี่ยผมยกมือเดียวเนี่ย เนาะ คือมาที่นี่นะฮะ มาที่นี่ได้จักรยาน อย่างเงี้ยพร้อมใช้แล้วก็มีให้เลือกเยอะมากนะ ผมว่ามันโอเคนะ คือที่เห็นที่เมื่อกี้ตอนต้นคลิปที่ถ่ายให้ดูนะฮะ ผมว่า มีไม่ต่ำกว่า 15-16 คันน่ะ นะ ถือว่าเยอะมากนะพร้อมใช้นะ ที่ยังไม่พร้อมใช้ที่เก็บไว้ยังกำลังจะทำมีอีกนะฮะ อันนี้คือหมายความว่าพร้อมใช้ พร้อมใช้มีถึง10 15 คันเยอะมาก 10 กว่าคัน 15 คัน เยอะจริงๆนะฮะ คือมาถึงก็ได้รถเลย ไม่ต้องรอนะฮะ ไม่ต้องรอ นี่ เดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะ เริ่มจากตรงเบาๆเนี่ย น้ำหนักก็ได้แล้วอ่ะเนาะน้ำหนักนะเดี๋ยวจะลองพับให้ดูนะฮะเลื่อนนี้ออกไปก่อนนะอันนี้16 นิ้วนะ16 นิ้วก็ไม่หนักนะ8 โลอย่างเงี้ยเนี่ย Ultralight 8นะ ปกติจะพกใส่รถไปปั่นอย่างมันเลยนะฮะ เดี๋ยวพับให้ดูนะ นี่นะฮะอันนี้เป็นเรโนเนาะ14 นิ้ว อันนี้ยิ่งเบาเลยนี่6 กิโล เบาเลยขนาดนี้6 กิโล เนาะเหวี่ยงได้เลยเนาะ6 กิโลเอามาควงแบบเป็นกระบองได้เลยเนาะ ดูดิ6 กิโลเนาะ อันนี้ก็ประมาณ7นะประมาณ7ดูลักษณะแล้วนะถือว่าเบานะลื่นนะฮะ เขาทำได้ลื่นเนาะ พับก็พับแค่นี้นะฮะนิดเดียวนะผมจะลองพับของนี่นะเรโนนะ นี่ฮะ6 กิโลเอง ซิปนะฮะ ถือว่าเบาเบาเบามากเบาเบาเบาจริงๆ นี่ฮะมีตรงนี้ด้วยนะสามารถเลื่อนลดได้ด้วยนะ มี safety ด้วยนะฮะตรงนี้ ดีทีเดียวมี safety ด้วยนะรุ่นนี้นะแปลกนะ เพิ่งเคยเห็นนะมี safety ตรงนี้ นี่นะฮะ safety ตรงนี้ ทีแรกๆจะพับไม่ค่อยเก่งนะแต่ตอนใช้ไปสักพักหนึ่งรับรองพับเก่งแน่นอนนะฮะ
ปอปอ เฮียให้เสาสัญญาณ
แรกๆถ้ายังไม่เคยพับนะก็จะ
รับรอง
รู้สึก
สัญญาณคมชัด
งงๆหน่อยนะแต่นี่นะเห็นไหมพับแล้วได้แค่นี้เองนะฮะ ดูดิ เดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะว่ามันเบาแค่ไหนนะ ทางนี้นะ
ก็เวลาก็เสียบ
ทางนี้ย้อนแสงนะเอาทางนี้แล้วกันเนาะ
อยู่ปลั๊กไง
เพราะทางนู้นย้อนแสงฮะ
เออเสียบอย่างเงี้ย
ถือว่าเบามาก
เสียบอีกซิหน่อยมันอาจจะ
นะ
on off อยู่แล้วปอก็เปิดแล้วปอก็เสียบไฟ
ใส่รถเนี่ยนิดเดียวนะฮะ
แล้วปอก็อ่ะ
เนาะ นี่เนาะ
เผื่อไงโทรศัพท์ไงโทรศัพท์ไม่ได้ใช้เหรอ
เนาะ นี่นะฮะ ดูดิ พับกลางอากาศยังได้เลยเนาะ แล้วอันนี้หลักอานคาร์บอนด้วยนะเบาขึ้นไปอีก เนาะ
ไม่ใช่ที่ถามว่าใช้ไม่ใช้เพราะว่า เวลาแจ้งคนก็จะเอาไปติด
นี่นะฮะถ้า
เสียงว่า ก็เลยไลน์มาห้องใหญ่มากเลยอ่ะ
เสร็จแล้ว เนาะ นี่เนาะ คือถ้าเกิดแรกๆอาจจะ ชงนสงสัยนะแต่ถ้าเกิดพับไปสักครั้งสองครั้งนะเริ่มเอาไปขี่รับรองผมว่าประมาณนี้เลยอ่ะ เนี่ย อันนี้ปรับได้ด้วย อันนี้แฮนด์เขาเป็นคาร์บอนเลยนะนี่คาร์บอนของไลโปนะ มีหน้าแต่เบาจัง เนาะ นี่นะฮะ คืออยากเปลี่ยนเบาๆได้หมดนะ เนี่ยใส่หลักอานคาร์บอนอะไรคาร์บอนเนี่ยเพิ่มได้อีก เผลอๆเบากว่า6อีกนะ เฉพาะนี้ก็6แล้วนะถ้าเปลี่ยนหลักอานคาร์บอนเลยเปลี่ยนล้อเป็นไลโปคาร์บอนแกนถีบแกนอะไรเป็นกระโหลกกวงอีกโอ้โหผมว่า5กว่าได้มั้งเนี่ย ลด5กิโลเท่ากับ กระดาษรีมเดียว <laughs> กระดาษไม่ใช่รีมนี่กี่รีมอะกล่องนึงอะ เนาะกล่องนึงยังหนักกว่าอีกมั้ง นะเพราะว่าจักรยานเนี่ยมันไม่ได้ยกทีเดียวทั้งคันเนาะดูเบามาก เนาะ ยกลอยได้เลยอะ2คันยังได้เลยนะฮะ ถือว่าโอเคเลยเนาะ ยก2คันพร้อมกันยังได้เลยเนาะ ไม่น่าเชื่อนะ จะเบาขนาดนี้ อย่างนี้เนาะ ดูดิ เนาะ6กิโลอ่ะ แล้วที่นี่นะฮะที่นี่แบบว่ามาถึงได้จักรยานเลยนะก็คือ ไม่ต้องรอนะ คือมีให้เลยอ่ะ ถือว่าโอเคนะมีจักรยานให้เลยเนาะไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องรอทำรออะไรอย่างเงี้ยมีเป็น10คันเลยนะตรงนู้นก็4แล้วเมื่อกี้ที่หน้าคลิปอีก5คัน 5-6 คันตรงนี้อีกเท่าไหร่อ่ะรวมเป็น15-16 คันแล้วอ่ะ เนาะแล้วยังมีที่อยู่ในห้องอีกนะเป็นของใหม่ก็มีนะฮะอยากได้ของใหม่เขาสั่งให้ได้นะสั่งจากญี่ปุ่นเลยบางคนไม่ชอบของเก่าเนี่ยของใหม่กริบๆเลยก็มีนะ สามารถได้เลยนะฮะ คือทางร้านจัดให้หมดเลย เนาะ ถือว่าโอเคนะ